คลิปเปิดตอนนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft Bed Wars เพิ่มมอสโอเคจบแล้วเป็นหน้ากล้องเลย
โอเคกูลงไปแล้วไอ้สัตว์
เอ้ ยกูเด้งได้ด้วย
หาเด้งได้ด้วยอ๋อ
ไอ้สัตว์
หมายถึง slime block ปะเฮ้ยพวกมึงไปสีไหนกันอ่ะอุ้ยอุ้ยเด้ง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 
น่ะ กูตายไอ้เหี้ย
กูสีเขียว
กูสีแดงแล้วกันปื้มอ่ะ
กูแดงกูอ่ะเป็นคนสีแดง
งั้นกูสีม่วงกูม่วงกูม่วงกูม่วงอ๋อนี่มันไอ้นี่ slime block ฝังอยู่ตรงนี้โคตรยาก slime block slime block ไง
พี่แดนเป็นตุ๊ดปะเนี่ย
อะไร
แดนชอบจับนมตาย
ว้าว โอ้ยตายเลย
แอนออนดอยเลย
กูนี่งงเลย ไอ้มอสบอกว่าอะไรเด้งไง มอสเด้งทำไมอ่ะ
เปล่าครับ
มาเด้งเลยปึ้งโอ้โหลอยฟ้า ได้ไงโอ้เตียงกูนี่เอง แล้วปึ๊บ โอเคเสียที่เลยไปนิดหน่อย
เฮ้ย โอ้ย
แล้วก็อยู่ในภาคคอม กูยังบอกไม่จบเลย
ภาคที่คล้ายๆในคอมนะครับ
ใช่แล้วอยู่ในภาคที่คล้ายๆในคอมโอ้มึงพูดซะเสียเลยไอ้มอส
อะไรใครพูดเสียมึงอะแน่
ไอ้ยังไงทำไมกูเอาชุดมาหมดเลยวะเนี่ย
กูจะรู้มึงไหมล่ะ ก็มึงโง่ไง
กูเลยไม่จำให้หนักกับบาน
เอาไอ้เหี้ย
ทำไมมอส
ดาบกู damage ตั้ง5
เออกูยอมรับหน้าตาไม่หล่อได้หนึ่งครึ่งถ้ามึงอยากแรปเก่งกูมี skill เดี๋ยวแบ่งให้ครึ่งหนึ่ง
ไง เดี๋ยวขอ skill มั่ง
อ่ะฮะ โย
กูไม่รู้วิธีการแยก
อ่ะฮะอ่ะฮะ กูแยกเป็นโว้ย
กูแยกไม่เป็น แต่กูแยกเป็นส่วนๆออก
ไอสัตว์ใครยิงมาวะ
ปื้มป่ะอ๋อเฮ้ยใครยิงกูวะ เฮ้ยปื้มกูยังไม่เปิดศึกกับมึงเลยนะ มีคนเดียวไอ้ปื้มอ่ะ ไอ้ปื้มเลยมอสวะกูไม่รู้อ่ะ
ไอ้ปื้ม
ไอ้มอสมึงกล้าพูดนะ กูรู้ในใจมึงเป็นคนไม่ได้ทำ
กูแดกน้ำยาอยู่เนี่ย
ไอ้มอสกูจัดของกูอยู่
อะไรไอ้ปื้มไอ้สัส
กูล่วงแล้วเนี่ย
ไอ้ปื้มยิง
ก็บอกกำลังจัดของกูอยู่
อะไรเขาให้เริ่มเล่นกันเลยพี่แดน
ไอ้มอส
เล่นกัน
มึงพูดอย่างนั้นปะ อันนี้เซิร์ฟเป็นอัปเดตนะครับหลังจากที่พวกผมเล่นกระทืบเตียงไปตอนนั้นปึ้ม เอ้ยมึงเอาชนูจากไหนวะมอสเอ้ยปื้มมึงมาถึงตรงกลางแล้วเร็วจังวะ เดี๋ยว
เป็นชาติละจาน
กูเพิ่งเห็นตึบตึบตึบไม่เป็นไรกูสร้างนี่ไอ้มอสไอ้กูรู้มึงกลัวไม้กางเขนเอาไปเด็กก่อน
โอ้โหเหี้ยเอ้ยแล้วจะยิงยังไงวะเนี่ย
สร้าง ไอ้มอสกูสร้างฐานทัพกูดิ โคตรเฟี้ยวอ่ะขอกันเตียงกูก่อน ไอ้มอสมึงจัดการไอ้ปื้มทีดิ
กูกำลังโดนมันยิงอยู่เนี่ย
เอาเหรอ โหไอ้ปื้มไม่กล้ายิงกูสิ โอ้โหแม่งเต็มกางเขนเลย แล้วกล่องตรงกลางมีอะไรวะปื้ม
กล่องกลางก็มีพวกธนูอะไร
ไม่ใช่ตรงนั้น แบบไอ้ตรงที่อยู่ตรงหน้าเราอะ กล่องสองกล่องที่ตรงหน้าเขาคืออะไร
ก็ที่ขุดไกเฮียนั่นอะอะไรกูจำไม่ได้แล้วไอ้สัตว์
ฮึบฟึบหลบอย่างเฟี้ยวโอ้ย มันไม่มีอาหารให้กูเลยไงวะอ๋อกูเปิดโหมดธรรมดาเลย smoke weed smoke weed smoke weed every day หมอถ่วงเวลาไว้ดิหมอถ่วงเวลาไว้
เต็งแต่กูคนเดียวไอ้สัส
กูก็โดน กูถึงกองกลางแล้วโอเคแอะ
ร่วง
ไม่ล่วง โอ้ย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 ไม่ยอมลูกเว้ยไม่ยอมลูก ถึงแล้วเว้ย ไอ้ปื้มอย่าเพิ่งยิงกูนะ รอดได้ไงวะ ไอ้ปื้มกูตายเลย เฮ้ยถึง ตายไปกี่รอบแล้ววะเนี่ยทำไมไอ้เดทวอลอัปเดตทำไมกูไม่รู้เลยวะไอ้มอสเขาหน้าคอมเมนต์มาบอกกูมั่งก็ได้นะ
อะไร
ไอเนี้ยที่อัปเดตแล้วอ่ะมึงเขาหน้ามาเป็นบอกกูมั่งนะ
ไม่เอาอะมึงไม่เคยอ่านคอมเมนต์กู
มีแต่คำว่าไอสัตว์และแดนแดนแดนแล้วก็ไอดงอัดคลิปที่กูจำได้นะ
ใช่ อย่างนั้นแหละ
กูเลยไม่ ถ้ามีอะไรอัปเดตมึงก็บอกกูมั่งก็ได้กูเกรงใจมึงหรอกแปลกโอเค
ไอสัตว์กูก็บอกมึงแล้วนะ
บอกตอนไหนวะบอกตอนเนี้ย
ชาติที่แล้ว
โอ้โหเป็นเพื่อนที่เกิน โอ้ยไอ้ปื้มตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอเคกูรอดแล้วแอกไปรอดแล้วโอ้ย เอ้ยเอ้ยถึงแล้วโอเคถึงแล้วเขารอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ยโอเคเปิดกล่อง มันไหลเฮ้ย
ไอ้ปื้มตายยังวะน่ะ
ยังไม่ตายเลย โอเคกูสร้างบาเรียกลับมาแล้ว
เฮียแดนไอ้สัตว์โอ้โห
อะไร
แล้วกูจะฆ่าใครยังไงวะเนี่ย
ยังไงซ้ายขาทับกันหมดเลยใช่ปะ
กันไม่ให้กูไปไหนเลยเฮียเอ้ย
โอ้กูได้ชุดเกราะแล้วเว้ยอุ้ยไม่ได้เพื่อทิ้งชุดเกราะ ไม่ เดี๋ยวเพื่อทิ้งชุดเกราะ ใส่ก่อนเลย โอ้ยไอ้ปื้ม มึงยิงกูได้ไงวะ ไม่โดนกูด้วยนะ
อุ้ย
มอส ใจเย็นๆ
อุ้ยเกือบล่วงโอ้ย
ล่วงแล้วไง
ตายห่าแล้ว
ไอ้เหี้ยมอสไม่โคตรแม่นเลย มอสยิงมันอะ หรือมึงโปงเอา
เฮ้ยเหี้ยกูเข้าผิดฐาน
กูตี
เขาตบกูล่วงเลย
ไง
ตอนแรกกูกะชนะแล้ว
ที่ไหนได้ไอ้มอสแม่งคลองกงกลางแทนกูอีกเดี๋ยวกูจะมาพลิกล็อกชนะให้ดูให้พวกมึงฆ่ากันก่อน
ไอ้เหี้ยโดนเยลลี่คุงกูยังตายเลยสัตว์
เยลลี่คงคืออะไรอ๋อไอเนี่ยมึงห้ามกดย่อเว้ยถ้ามึงกดย่อแล้วตกลงมามึงตายห่าเลยนะเว้ย
ไม่ตายกูไม่ได้กดย่อด้วยกูโดดผิดทาง แล้วกูก็ตกลงไปในไอ้สีดำ
ไอ้มอสมึงปะเนี่ย
แล้วกูก็ขี้แตกตดแตก
เฮ้ยมึงเข้าผิดอันแล้วไอ้ปื้ม
ไอ้เหี้ยมอส
ก็มึงเข้าผิดมึงเข้ามาทางกูอะ
กูเข้ามาสีแดง
กูสีม่วง
กูสีแดง
และมึงเข้ามาทางกูทำเผือกอะไร
กูเขียว
เฮ้ยอย่าพูดคำว่าไอสัตว์มันเป็นคำที่สุภาพ
เออ อันนี้ของใครเนี่ย
เดี๋ยวกูจะด่าให้เป็นแรปอีทนาว
น่าจะเป็นของไอ้ปื้มนะสี
อันไหน
เนี้ย
ที่มันเป็นไอ้นั่นนะที่มันมีอิฐคุมอยู่อะ
นี่ไง นี่ไงปื้ม
เออกูลงมาทัน
อัดไอ้ปื้มไอ้อัดไอ้มอสเลยปื้ม
ใครจะอัดใคร แน่
กูอ่ะจะหลบอยู่ตรงนี้ต่อไปเรื่อยๆ
อ้าวกูตีไอ้เหี้ยมอสไม่ตาย
กู เอ้ย กูขุดเลี้ยงไอ้ปื้มแล้ว
มันนะขออ่านก่อนสตีฟโดนตกตายนี่นะคืออะไรสตีฟตกตาย
กูขุดไอ้ปื้มดิ แล้วปื้มลงมาไม่ทัน
อ้าว มอสโดนแล้วเตียงมอสอยู่ไหนอ่ะ กูเจอ <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้บอสมึงมองไปข้างหลังมึงมองไปข้างหลังมึงดิมึงจะสะพายบ้างอ่ะ จริงๆถ้ามึงมองไปข้างหลังสะพายบ้างอ่ะ
เอ้ ยไข่มอส
อะไรไอ้ปื้มมึง
เฮ้ยปื้มมันเกิดมาทันไง มันเกิดมาทัน
อะไร
ไม่ทัน
ไม่ทันเหรอ
กูมาโดดเด้งดึงเล่น
อ๋อได้เลยมึงบินได้แล้วนะปื้มมึงมาดูพวกกูแข่งกันได้แล้วเอ้า
มารับชมครับตอนนี้ครับ เดินไปรับชมเดินไม่ตรงครับ ล่วง
บวกแค่2อันวะ
ปึ้ม
กูมีธนูได้บอส เดี๋ยวกูต้องดื่มน้ำยาก่อน
พวกมึงขี้โกงอ่ะ
กูต้องกินน้ำยาสเต็งก่อนปึ๊บมา
กูจะไปรับชมแขกนะครับ ไปขุดเตียงพี่แดง
ไฟมันโห
ไปเอาไปดูอ้า
เวทีหนึ่งแล้วเว้ยเตียงไอ้มอสอยู่เตียงไหนวะโอเคเจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวนะของกูสีเขียว
อ้าว
กูจะไปฆ่าพี่แดน
สีเขียวฝั่งนู้นไอ้ฝั่งไหนวะ อ่ะตรงหน้ากูบอกวะไปหนึ่งอันนี้เปล่าวะ
กูลงทันกูลงทันกูลงทัน
ไอ้เชียบอสอยู่ไหนวะอ๋ออยู่ตรงนี้เอง เตียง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 เอาเหี้ยจะกินน้ำยา
อ้าวเหี้ยตาย
โอเคกูได้แล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยแดนนะ
เกกูนะเป็นไงเป็นความกล้าหาญอันยิ่งใหญ่ของกูเว้ย
แด น
โกงที่ผายเลย
กูมาอัดหน้ามึงเลย
ได้พี่แดนเป็นคนชนะพี่แดนต้องรับของรางวัล
pickaxe เนี่ยนะ
เอาที่ขุดไปให้หมดเลย
เฮ้ยเล่นเซิร์ฟกูเปล่าเซิร์ฟเอาชีวิตรอด
มาดิต่อ เอ้ยเดี๋ยวขอกล่าวปิดคลิปก่อนที่ชอบไปกดไลค์ถูกใจกดแชร์ไม่แค่กด subscribe นะครับ
ตามจริงกูเกือบนะแล้วไอ้เหี้ยมอสตบกูล่วงไปเลย
อะไรวะก็เกือบต่อมาฐานกูได้แล้วใช่กูไม่กระโดดมาตกปึกปึกลวกไปเลย
บึกบึกคืออะไรวะ